มาดูการแต่งกิ่งมะม่วงของผมครับผมจะใช้ ก็คือ เราจะตัดกิ่งไหนออกจะ เอากิ่งไหนออกด้วยธรรมชาติเขาจะบอกเราเองโดยที่เราสังเกตดูจากลูกเก่าๆเนี่ย ผู้ไอ ช่อมะม่วงเก่าๆผมก็จะ ตัดกิ่งที่ ที่เรียกอะไรนะ มันไม่จำเป็นออกแล้วก็ตัด ตรงกลางให้โล่งเพื่อจะให้แดดส่องมา ให้โดนโคนต้นมะม่วงเพื่อจะช่วย ที่เรียกอะไรนะ ให้เขาได้รับแสงเยอะๆเพื่อจะช่วยในการ กำจัดพวกแมลงกำจัดพวกเชื้อราแมลงที่เขามาอยู่กับต้นมะม่วงเวลาเขามีใบเยอะๆเขาจะมาอยู่อาศัยกับ กับต้นมะม่วงต้นนั้นแต่ถ้าเราตัดให้โล่งแสงแดดส่องถึง เขาก็จะช่วยลดช่วยลดแมลงแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อราพวกอะไรบางชนิดที่เขา ที่เขามาอาศัยอยู่กับใบที่เขาชุ่มชื้นเพราะว่าเขาแดดส่องไม่ถึงทำให้เขาอยู่ได้แต่พอเราเปิดเปิดหน้ากว้างให้แดดเขาส่องถึงสัตว์พวกนั้นก็จะหนีไป ด้วยวิธีธรรมชาติไม่มากก็น้อยแต่ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะแล้วก็เราจะตัดแต่งกิ่งประมาณไหนก็ แล้วแต่สไตล์ของเราเองเลยทำยังไงก็ได้ให้แดดส่องส่องให้ทั่วลำต้นให้มากที่สุด ก็สำหรับผมก็เนี่ยผมจะดู จะดูลูกมะม่วงลูกเก่าๆที่ เขายังติดอยู่เพราะว่าไอ้นี่เป็นมะม่วงโชคอนันต์เขาจะออกลูกทั้งปีอยู่แล้ว ก็จะได้เป็นแบบว่าเราจะตัดกิ่งประมาณไหน ให้ที่เรียกอะไรให้ลูกเขาห้อยลงมาประมาณไหน ก็เป็นวิธีง่ายๆของผมคือหนึ่ง ตัด ตรงกลางเสากระโดงกิ่งกระโดงออกให้หมดเปิดอก ให้เขารับแสง รับแสง สังเคราะห์แสงช่วยให้เกิดการแตกกิ่งแตกช่อดอกช่อ ใบต่อไปในอนาคตเพื่อจะเลี้ยงลูกรุ่นต่อไป และการตัดแต่งกิ่งก็ต้องมีพื้นดินของเราต้องมีความชื้นที่เหมาะสมด้วย ทำให้เรียกอะไรครบครบองค์ประกอบทำให้เขาแตกใบเดี๋ยวสักพักเขาก็จะออก ช่อใบช่อดอกใหม่ต่อไปในอนาคตก็ เขาก็จะสมพวกนี้เขาจะจะสะสมอาหารในลำต้น ใบใหม่ที่กำลังจะขึ้นยอดใหม่ที่กำลังจะขึ้น พอถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะออกช่อดอกต่อไปอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายที่ตัดแต่งกิ่งมะม่วงครับผม